ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
โอ้สวยมากครับ
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่าน
นาง
มอบ
น่าจะเป็นนางสงกรานต์นะครับ
โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจคิดการใดให้รุ่งเรือง สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานไทยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้บ่าวมิตรมาอัปเดตนะครับผมขบวนพาเหรดนะครับผมอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะครับณเวลานี้ก็เป็นเวลา 4:15 นาทีแล้วนะครับผมก็จากขบวนบ่าวมิตรมาเก็บภาพบรรยากาศก่อนจากขบวนจะเคลื่อนตัวไปนะครับผมบนท้องสนามหลวงนะครับ ปีนี้สุดอลังการนะครับ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจคิดการใดให้รุ่งเรือง สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานไทยสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์น่าเปรียบเปรยให้งดงาม ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย ความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
มาเก็บภาพบรรยากาศก่อน ขบวนจะ แห่ไปที่บนท้องสนามหลวงนะครับ
ตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มักลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ
โอ้โห สุดยิ่งใหญ่เลยขบวนพาเหรด เมืองไทยนะครับ บ่าวเมธขอบคุณนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวเมธนะครับ จอดยาวทางโน้นเลยครับ อันนี้รูปช้างนะครับโอ้โห ไอ้นี้สุดยอดจริงๆ จอดยาวเลยครับท่านผู้ชมครับนะถ้าเป็นขบวนยาวเลยอู้ย รถ18ล้อเลยครับ คลิปนี้บ่าวเมธจะ ถ่ายคลิปไม่ยาวนะครับผมเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับผม น่าจะ4 โมงแล้วก็ขบวนจะ เริ่มนะครับผมเริ่ม แห่ไปบนท้องสนามหลวงนะครับผมวันนี้เป็นวันที่12 เมษายนนะครับผม2568นั่นเองนะครับ สุดยิ่งใหญ่เลย สม การรอคอยนะครับผมได้ คนทั่วโลกรอคอยสงกรานต์ไทยนะครับปีนี้โอ้โหสนุก สุดๆเลยล่ะท่านผู้ชมครับ บ่าวเมธก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผม นะครับก่อนขบวนจะ เคลื่อนตัวนะครับ สีสันสวยงามมากๆครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปรับชม รอรับชมคลิป นะครับผม ขบวนแห่ต่อไปแล้วครับผม ตรงโน้นก็จะมีเพลงนะครับผม ผมไม่เดินฟุตบาทนะครับผมข้างนอกเดินไม่ได้นะรถเยอะนะครับรถเยอะนะเป็นรถเฉียวชนเอานะครับ นี่ท่านผู้ชมครับมีลูกโป่งมี หมา กระดึบกระดึบนะครับนะฮะเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ การคิดไอเดียของคนไทยนี่ ดังไกลไปทั่วโลกนะครับสงกรานต์ไทยสงกรานต์ระดับโลก โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับวันนี้ต้องขออภัยแล้วท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอ้นายกมากเลย